สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมนะคะ โดยเป็นการดูดวงความรักในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์นะคะ และชาวราศีสิงห์ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แอนย้ำเหมือนเดิมนะว่าการทำนายแบบนี้เป็นการทำนายดวงโดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงถึงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไพ่ของคุณอาจจะสลับกับไพ่ของเขาเกิดขึ้นได้นะคะ การที่พอคุณดูแล้วจะรู้สึกตรงมากตรงน้อยหรือไม่ตรงเลยย่อมเกิดขึ้นได้กับการดูดวงโดยทั่วไปแบบ general นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรื่องราวของเรานะคะ ก็ไม่ต้องเอาไปอิน ไม่ต้องเอาไปทำให้มันพยายามจะใช่ให้ได้นะคะ ปล่อยมันทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตประจำวัน หรือว่าอย่าเอาไปตัดสินใจอะไร ในชีวิตจริงของคุณนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงของใครก็ไม่รู้นะ เป็นการทำนายดวงโดยพลังงานรวมนะคะ โอเค สำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรู้สึกที่แอนได้จากการเปิดไพ่นี้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะกำลังต่อสู้ อยู่ในสงครามที่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะได้รับชัยชนะนั้นเมื่อไหร่นะคะ ไพ่6ไม้นะคะ คือ เป็นสงครามที่ คุณต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะ ต่อสู้กับหัวใจของตัวเอง ต่อสู้กับความรักที่คุณเคยคิดหวังว่ามันจะเป็น สิ่งที่ดี มันจะเป็นชะตาชีวิตที่เปลี่ยนคุณให้มันไปในทางที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกอย่างที่เคยวาดฝันไว้นะ ความรักที่เคยหวังว่าจะเข้ามาเป็นความหวังใหม่ในชีวิตก็จบลง ความรักที่อาจจะเคย คิดฝันไปถึงขั้นแต่งงาน มีพิธีการนะคะ จบลง หรือความรักที่อาจจะเป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดน คาดหวังว่าจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขานะคะ จบลงนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ คือสิ่งที่คุณกำลังสู้อยู่นะคะ สู้กับความเสียใจในครั้งนั้น สู้กับความคิดในครั้งนั้นที่มันยังติดอยู่ในหัวคุณ สู้กับความเสียดายนะคะ สู้กับความเสียดายความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่มันจบไปแล้วนะ ทำให้ตอนนี้นะคะ ถามว่าจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาไหม มีค่ะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกของเขาให้กับคุณ แต่ถามว่าแล้วตัวชาวราศีสิงห์บางท่านเป็นยังไง ถ้ามีคนเข้ามา คุณยังอยู่กับความเจ็บปวดอะ คุณยังวนเวียนอยู่กับความรู้สึกเก่าอะนะคะ มันทำให้ไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามามอบความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกดีๆ หรือมอบความสุขอะไรให้กับคุณก็ตามตอนนี้ คุณหันหลังอย่างเดียวเลยเห็นไหมคะ คุณไม่มีหัวจิตหัวใจใดที่จะมาใส่ใจความรู้สึกใหม่ๆที่จะเข้ามาเลย บางทีอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ อยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงของคุณนั่นแหละนะคะ เขาอาจจะคอยเป็นห่วงเป็นใยคอยถามไถ่คอยดูแลคุณอยู่ห่างๆ เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่กล้านะคะ ที่จะรุกเข้าไปหาคุณใกล้กว่านี้ เพราะเขารู้ว่าณตอนนี้สถานการณ์หรือว่าสภาพจิตใจของคุณเนี่ยมันยังไม่พร้อมสำหรับเขานะคะทำให้เขาเนี่ยได้แต่มองดูอยู่ห่างๆนะคะ ได้แต่หวังว่าเมื่อไหร่ที่คุณลืมความเจ็บปวดใจนี้ลงไปได้บ้างนะคะ วันนั้นเขาจะมีโอกาสได้แสดงความรู้สึกของเขาออกมาบ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะ ปล่อยวางนะคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึงนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะคะ โอเคสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ